ตัวฉันคือนกวิหกโบยบินออกไปทั่วถิ่น โผผินบินมา สีสันสดใสขนไสงามตา อยู่ในไพรป่า เพลินตาชวนชม สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูโบก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้ทำความรู้จักได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของนกน้อยนั่นเองค่ะ ดังคำคล้องจองที่ครูโบได้บอกไปเมื่อกี้ ก็จะเป็นคำคล้องจองที่เกี่ยวกับนกน้อยนั่นเอง นกน้อยเขาจะอาศัยอยู่ในป่า บางครั้งเด็กๆก็เห็นเขาไม่ได้อยู่ในป่า อยู่ที่ไหนคะ อยู่ในกรงใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้นะคะครูโบก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ได้รู้จักเกี่ยวกับชื่อของนกชนิดต่างๆค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวครูโบให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับชนิดของนกและชื่อของนกนะคะ ดูนกตัวที่หนึ่งก็คือนกขุนทองนั่นเองค่ะ นกขุนทองเนี่ยเด็กๆก็ดูเลยก็จะมีปากแหลมๆใช่ไหมคะ ก็จะมีเท้า ต่อไป นกพิราบ นกพิราบนี้ก็จะสามารถพบเจอได้บ่อย บ้างก็อยู่ในวัด บ้างก็อยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นกพิราบเขาก็จะมีลักษณะสีของเขาจะเป็นสีเทา ต่อไปก็จะเป็นนกขมิ้น นกขมิ้นเนี่ยสีอะไรคะลูก สีเหมือนขมิ้นเลย นกขมิ้นก็จะมีสีเหลืองทอง ต่อไปก็จะเป็นนกอินทรี นกอินทรีนี้จะมีลักษณะเด่นของเขาก็คือตัวใหญ่มากเลยนะคะ ต่อไปเป็นนกเขา นกเขาก็สามารถมองเห็นได้อยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นนกเอี้ยง นกเอี้ยงนี้ครูโบเชื่อเลยเด็กๆต้องรู้จัก นกเอี้ยงก็จะอาศัยอยู่ตามท้องนา ก็จะอยู่กับวัวกับควาย นกเอี้ยงเอ่ยมาเลี้ยงควายเฒ่าใช่ไหมคะ นกเอี้ยงบางครั้งก็จะอาศัยอยู่บนหลังของวัวของควายนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนกแก้ว นกแก้วเด็กๆดูสิคะลูกเขาก็จะมีสีสันของเขานี่สดใสสวยงามทีเดียวสีของเขาเนี่ยจะโดดเด่น ต่อไป นก กระยาง นกกระยางลักษณะของเขาก็จะเป็นตัวสี ขาวนกกระยางเนี่ยเขาก็จะอาศัยอยู่ที่ ท้องนาทุ่งนาเหมือนกัน ถ้าลูกมองเห็นไกลๆสีขาวๆนั่นแหละก็คือ นกกระยางค่ะ ต่อไป นก กระจอก นกกระจอกนี้ ที่ศูนย์เราที่โรงเรียนเรามีเต็มเยอะแยะมากมายเลย จะมีเสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บให้เราได้ฟังอยู่ บ่อยครั้งเลยนะคะ นกกระจอกนี่ก็จะมีลักษณะก็คือตัวเล็กๆนะคะ สีออกน้ำตาลน้ำตาล และต่อไปก็จะเป็นนก อีกา นกอีกานี้จะมีลักษณะเด่นเลยก็มีสี ดำใช่ไหมคะ อีกาก็จะมีสีดำลักษณะของเขานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือ ชื่อและ ชนิดของ นกนั่นเองค่ะ ชื่อที่ครูโบได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้เห็นได้มองภาพเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ของชื่อนกแต่ละชนิดนะคะ แต่นกเนี่ยจะมีอีกเยอะแยะมากมายเลย ที่ครูโบไม่ได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย นกอีแร้งเอ่ยอีแร้งนี่ก็ตัว ใหญ่ นกกระจิบเอ่ยนกกรง หัวจุก บางคนรู้จักดีใช่ไหมคะ นกกรงหัวจุก ก็จะสามารถเจอได้ที่บ้านของบางคนก็จะมีการเลี้ยงนกกรงหัวจุกใช่ไหมคะ จะอยู่ในกรงคุณพ่อก็จะ ให้อาหารให้น้ำพาไปแขวน มีเสียง ร้องจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกุ๊กกริกกุ๊กกริกขันของเขานั่นเอง เสียงนกกรงหัวจุกก็จะมีสีสัน ที่น่าฟังนะคะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูโบก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อของนกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ